สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการข้อมูลข่าวสารคุณภาพจาก YouTube ทางช่อง IT มีสาระช่องรายการคุณภาพที่ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยไม่ลงอย่างเด็ดขาดเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ผมมี 3-4 หัวข้อที่เป็นประเด็นทางสังคมที่ทุกคนกำลังเฝ้าและติดตามรอคอยกันประเด็นที่ 1 คือ 10 พฤศจิกายนนี้รัฐเตรียมแจกเงินให้ 3 กลุ่ม 3 กลุ่มที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้คือกลุ่มไหนบ้างฟังกันชัดๆฟังแล้วช่วยแชร์ให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยเบิกถอนผ่านบัญชีหรือกดเงินสดผ่านบัตร ATM ก็ได้ประเด็นที่ 2 ชาวนาที่เฝ้ารอคอยการแจกเงินของทางภาครัฐได้เตรียมเฮกันได้เลยครับผมเพราะว่ารัฐจะมีการให้ไร่ละพันนะครับก็คือผ่านโครงการไร่ละพันนะครับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะพูดให้ในคลิปนะครับต่อไปครับผม 10 พฤศจิกายนนี้นายกเตรียมแถลงข่าวแจกเงินโครงการ 10,000 บาทดิจิตอลก่อนหน้านี้นะครับนายกเคยพูดออกมาแล้วนะครับว่าให้ เตรียมรับฟังหรือรับชมการแถลงข่าวจากนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับประเด็นการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทมีหลายสำนักข่าวมีหลายแหล่งข่าวเอามาพูดเอามากระจายข่าวกันปนเปผสมผสกันไปเยอะแยะมากมายนะครับทั้งจริงบ้างเท็จบ้างผสมกันไปมากมายจึงทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนสับสน งงงวยนะครับว่า แล้วจะแจกยังไงให้ยังไง4 กิโลเมตรจริงไหมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยว 10 พฤศจิกายนนี้รัฐจะมีการไม่ใช่รัฐสิครับนายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงข่าวให้ทุกท่านได้รับชมกันเองโดยตรงนะครับจึงนะครับ ประกาศออกมาให้ทุกท่านรับรู้รับทราบกันในคลิปนี้เลยนะครับอย่าได้ไปหลงเชื่อข้อมูลข่าวสารที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่ามันจะอย่างนั้นมันจะอย่างนี้คนนั้นได้คนนี้ไม่ได้พูดผสมปนเปกันไปเรื่อยจนทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนสับสนนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการแจ้งเตือนข่าวปลอมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ข่าวปลอมแบบนี้ก็ออกกันมาค่อนข้างจะเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงการแจกเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับข้อมูลข่าวสารที่เชื่อถือได้ 100% ก็ต้องมาจากแหล่งข่าวของรัฐบาลเท่านั้นและนะครับจาก YouTube IT มีสาระเท่านั้นนะครับก็ขอแจ้งเตือนกันไว้ด้วย วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าจะมีการแจกเงินให้ 3 กลุ่มอันนี้คือเรื่องจริงนะครับถ้าท่านบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้หรอกมันอย่างนี้มันอย่างนั้นฟังก่อนนะครับผมฟังก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อข่าวปลอมแล้วมาบอกว่ามันไม่ได้ได้ครับตามรายละเอียดนี้เลย10 พฤศจิกายนนะครับรัฐจะมีการแจกให้ 3 กลุ่มกลุ่มที่ 1 กลุ่มเด็กแรกเกิดกลุ่มเด็กแรกเกิดคือกลุ่มเด็กที่ เพิ่งจะเกิดออกมานะครับและยัง <coughs> และนะครับเคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วถ้าใครที่ เรียกว่าเป็นเด็กแรกเกิดพ่อแม่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ไปติดต่ออบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะครับผม10 พฤศจิกายนรัฐจะมีการโอนเงินให้นะครับในส่วนกลุ่มเด็กแรกเกิดจำนวนคนละ600 บาทผ่านบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนไว้กับอบต.เขต อำเภอและจังหวัดนะครับอันนี้คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มผู้พิการที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ติดต่ออบต.เขตอำเภอจังหวัดกันได้เลยครับเพื่อรับเงินวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้รัฐจะมีการโอนให้กลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับเงินจำนวน 1,000 บาทโอนเข้าบัญชีกลุ่มผู้พิการที่มีอายุมากกว่า 18 ปีจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีจำนวน 800 บาทอันนี้คือกลุ่มผู้พิการที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ก็ให้เตรียมตัวรอรับเงินกันได้เลยกลุ่มที่ 3 วันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับคือกลุ่มผู้สูงอายุที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วนะครับผมถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วก็ให้เตรียมรับเงินกันได้เลยแต่ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ติดต่ออบต.เขตอำเภอจังหวัดลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ3กลุ่มนี้นะครับจะมีการโอนให้ในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกแหละมีข่าวปลอมว่าจะได้วันที่ 6 มั้งละจะได้วันนั้นมั้งละจะได้วันนี้บ้างละซึ่งล่าสุดก็ไม่เข้าและนะครับก็มีการแก้ตัวออกมาว่า มันไม่ได้หรอกมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ครับจริงๆแล้วขอให้วันที่ 10 นะครับผมไม่ใช่วันที่ 6 นะครับอย่าเข้าใจผิดก็อย่าหลงเชื่อข่าวปลอมกันมากนะครับต่อไปครับผมข่าวดีชาวนาเตรียมรอรับเงินกันได้เลยไร่ละ 1,000 จากกรณีที่มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนสอบถามผมกันเข้ามานะครับว่า เงินชาวนาจะได้เมื่อไหร่อะไรยังไงก่อนหน้านี้นะครับผมนายกรัฐมนตรีได้เคยพูดออกมาแล้วว่าโครงการแจกเงินของรัฐที่ให้กับชาวนาตอนนี้มี2โครงการหลักๆโครงการที่1คือประกันราคาข้าวโครงการที่2คือไร่ละ 1,000 บาทหรือพัฒนาคุณภาพข้าวจะ พูดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ประมาณนี้2โครงการหลักๆในส่วนของโครงการประกันราคาข้าวนะครับก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีได้ออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้นะครับโครงการประกันราคาข้าวนะครับจะยังไม่มีโครงการนี้นะครับในปีนี้เพราะว่าข้าวราคาค่อนข้างจะแพงอยู่แล้วและนะครับถ้ารัฐมีการไปอุ้มหรือช่วยเหลือในส่วนของการประกันราคาข้าวอีกก็จะเป็นการบิดเบือนราคาตลาดโลกนะครับผมทำให้อาจจะขายข้าวได้ยากขึ้นนะครับแต่ในส่วนของโครงการแจกเงินไร่ละ 1,000 มันคนละโครงการกันนะครับโครงการไร่ละ 1,000 อันนี้หมายความว่าอาจจะเรียกว่าโครงการพัฒนาคุณภาพข้าวพัฒนาชีวิตชาวนาหรือจะเป็นโครงการแจกไร่ละพันอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ท่านจะเรียกหรือว่าแล้วแต่ท่านจะชินปากนะครับในส่วนของโครงการนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับผม และนะครับ ยังไม่มีการอนุมัตินะครับย้ำนะว่ายังไม่มีการอนุมัติแต่อนุมัติแน่นอนนะครับในสัปดาห์ต่อๆไปเพราะว่าโครงการนี้นะครับผมได้นำเข้าสู่ที่ประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับและนะครับผมก็จะมีการอนุมัติในส่วนของหลักเกณฑ์ต่างๆและนะครับจะนำกลับเข้ามาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งเพื่อรอครม.อนุมัตินั่นเองถามว่าโครงการไร่ละพันจะได้ไหมได้แน่นอนครับแต่ว่าก็ต้องรอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งและอนุมัติให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับผม ได้นำเข้านะครับแต่ว่ายังไม่ได้อนุมัตินะครับเพราะอาจจะไม่ตรงหรืออาจจะยังต้องไปแก้ไขปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ต่างๆก่อนนะครับดังนั้นก็จะต้องมารอเข้าไปที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์นู้นนะครับในส่วนของโครงการนี้นะครับผมก็จะมีการ แจกเงินนะครับผมในช่วงระหว่างเดือน ขออภัยนะครับผมในช่วงระหว่างเดือนนะครับพฤศจิกายนถึงกันยายนนะครับพฤศจิกายน66ถึง30กันยายน67นะครับซึ่งเกษตรกรประมาณ 4.68 ล้านครัวเรือนนะครับ ได้ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินคนละ20ไร่ก็คือคนละไม่เกิน 20,000 บาทจะมีนากี่ไร่ก็แล้วแต่นะครับผมถ้าท่านลงทะเบียนเกษตรกรแล้วนะครับ ก็จะได้แค่20ไร่เท่านั้นสมมุติว่าท่านมีนา30ไร่นะครับลงทะเบียนเกษตรกรไว้ท่านก็จะได้เพียงแค่20ไร่เท่านั้นก็คือ 20,000 บาทนะครับผมก็คือไร่ละ 1,000 นะครับได้20ไร่ก็คือ 20,000 บาทนะครับผมตามนี้นะครับรอกันสักครู่หรือรอกันสักหน่อยนะครับสำหรับไร่ละ 1,000 ในส่วนของประกันราคาข้าวไม่ได้นะครับไม่ต้องตกใจอะไรนะครับเพราะว่าปีนี้ข้าวราคาดีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยสวัสดีครับ